ไม่ไกลนี่นะ
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกล
แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่คือเป็นกิโล
พอเป็นโล
ครับกิโล2 กิโล อีกจานหน่อย
พี่วุฒิน้องเขาเข้าห้องน้ำไหม เข้าข้างในได้เลย
นี่ครับ ตัวมันไม่ผือครับมันไม่กัด
อืม
เนี่ยตัวนี้คือป๊อปปลิสนี่จะเป็นโบ
อืม
ไข่ จะมีเกสรคือสีเหลืองๆนะครับ
อืม
นั่นไง นั่นแหละผมบอกแล้ว นี่นะถ้วยเกสรนะมันจะเอาเกสรมาใส่ในนี้
อืม
ครบนวด
ได้นางพญา
มันตื่นเต้นมันไม่ค่อยออก
อืม
อ๋อนี่อันนี้ร่างไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไอ้นี่คือไอ้ที่ใส่เกสรใส่น้ำผึ้งมัน
อืม
มาเป็นตัว
อืม
เนี่ยพอมันจะเป็นตัวมันจะออกสีขาวๆอย่างนี้ก่อนเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็จะกลายเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วจะกลายเป็นสีดำ
อยู่ในน้ำผึ้งโยกเลย
นี่เป็นของน้ำผึ้งของเขาเหมือนกันหมักไวน์พี่
ครับ
พอมันหมักไวน์ปุ๊บ มันบ่มไว้เนี่ยใส่ๆข้างในเดี๋ยวพอน้ำผึ้งเต็มก็จะปิดฝา
อืม ครับอ๋อ
แต่คือนี่ยังไม่เต็มถ้ามันเต็มมันจะเต็มนี่เลยเต็มกล่อง
ผม
นี่แกน่า นี่แค่ตัวเล็กนะ
น้ำกินหรือน้ำแบบ
แต่ปอบตัวใหญ่เดี๋ยวคอลเลคชันโรงมีพี่
อืม
คือวิ่งกันปลารับเลยนี่
มันกัดเลย
โอ้มันกัดก้นรุดมัน
อืม
เนื้อนี่เป็นแพ้